สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปางก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยนะคะ ที่เห็นอยู่ในกระถางนี้นะคะ ก็เป็นผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยนะคะ ที่ยายปานใช้บำรุงเอาไว้นะคะ แตกยอดแตกใบได้งามเลยค่ะ แล้วก็ใบเขียวใบงามแล้วก็ใบใหญ่ด้วยนะคะกำลังแตกใบใหม่ออกมาเยอะมากเลยนะคะนี่ค่ะ วันนี้นะคะยายปางก็จะพาไปบำรุงใส่ปุ๋ยแบบวิธีง่ายๆเลย แล้วก็หาได้ง่ายๆด้วยค่ะใบงามแบบนี้นะคะ เราก็จะไปดูกันเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะยายปางก็เตรียมน้ำไว้5 ลิตรค่ะ ยายปางก็จะใช้3อย่างนะคะ วันนี้ก็จะมีนะคะ กาแฟคั่วบดละเอียดค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แล้วก็จะมีผงชูรสค่ะ เราก็จะมาดูส่วนผสมกันเลย ยายปางก็จะใช้กาแฟนะคะคั่วบดละเอียดจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ ส่วนกาแฟนะคะเขาจะมีไนโตรเจนสูงนะคะทำให้ดินของเรานะคะร่วนซุยทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะเจริญเติบโตได้เร็วนะคะ แล้วก็ พืชของเราใบเขียวใบงามด้วยค่ะยายปางก็จะใช้1ซองเนาะ เทลงไปเลย ต่อมานะคะยายปังก็จะใช้ ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชผักของเรานะคะ แข็งแรงเขียวงามได้อย่างดีเลยค่ะ1ช้อนชานะคะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ในเครื่องดื่มชูกำลังเขาจะมีวิตามิน B มากมายเลยนะคะ B3 B5 B6 และ B12 ผักของเรานะคะ โตไวแข็งแรงนะคะ ยายปังก็จะเอาใส่2ฝานะคะ เราก็คนนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันให้ดี นะคะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลใช้รดได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ไปรดกันเลย นะคะใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ใบจะเขียวใบจะงามมากเลยนะคะ เร่งการเจริญเติบโตเนาะ นี่ค่ะ ใช้รดนะคะ อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักชีนะคะ ใช้รดเลยค่ะ
ปุ๋ยของเราก็หาได้ง่ายๆนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองไปบำรุงดูนะคะ ใบจะเขียวงามมากเลยค่ะ แล้วก็บำรุงดินป้องกันแมลงได้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ